สวัสดีครับ เราอยู่กันที่เพชรยนต์นะครับ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับ วันนี้น้องเอกนะครับจะพามาดูรถนะครับ ขับกลับบ้านก่อนสงกรานต์เนาะนะครับ รถผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 ปลายๆถึง 5,000 ต้นๆนะครับ ตอนนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะครับ ผ่อน 5 ปีเนาะ แล้วก็มีผ่อนนะครับ 7 ปีอยู่ที่ดอกเบี้ย 2.99 นะครับ โปรโมชั่นของเดือนนี้เลยนะครับ เมษายน 66 นะครับ คันนี้นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เป็นตัว 1.5e นะครับ Vios สีบรอนซ์เงินนะครับ คันนี้ปี 12 ไมล์อยู่ที่ 135,000 กิโลนะครับ อันนี้เป็นโฉม minor change แล้วนะครับ กระจังหน้าใหญ่นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ โคมไฟหน้าเงาๆเลย เป็นไฟเดิมแท้จากโรงงาน แม็กอัลลอยขอบ 15 นิ้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเดิมเดิมแท้โรงงานเลยนะครับ กระจกโลโก้โตโยต้าทุกบานนะครับ ด้านในนะครับ เป็นเบาะหนังสะอาดๆแบบนี้เลยนะครับ โลโก้ Vios นะครับ เบาะแท้เดิมโรงงานนะครับผม ถือว่าสวยเลย พวงมาลัยไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับ ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ หัวเกียร์นะครับ ก็ยังสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ คันนี้เรียกว่าเจ้าของนะครับใช้รักษามากๆเลย เป็นรถหน้าเล่มนะครับ เป็นรถมือเดียวเลยนะครับ คันต่อมานะครับ เจ้า Vios ที่ผ่อน 4-5,000 บาทเนาะก็จะเป็นนะครับ Vios สีขาวคันนี้เลยนะครับ ตัว 1.5e เช่นกันเลยนะครับ แต่คันนี้จะเป็นเบาะผ้าเนาะนะครับ ทะเบียน 1883 นะครับโคมไฟหน้าเงาๆนะครับ สีสวยๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ 160,000 กิโลนะครับ เลขไมล์นี่เป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าตอบโจทย์มากคันนี้นะครับ เบาะภายในนะครับ ก็เป็นเบาะผ้าเนาะก็จะไม่ค่อยซับความร้อนสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็อาจจะต้องดูแลยากเรื่องน้ำหกอะไรอย่างนี้นิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับคันนี้กลิ่นไม่อับนะครับ ภายในสะอาดสะอาดอย่างนี้เลยนะครับ ด้านหลังเนาะนะครับ ก็แทบจะไม่มีรอยขาดรอยเปื่อยของผ้าเบาะผ้าเลยนะครับคันนี้เปิดอยู่ที่ราคานะครับ สีขาวคันนี้นะครับ อยู่ที่ 269,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อน 4,000 ปลายๆถึง 5,000 ต้นๆนะครับ ต่อมานะครับทะเบียนนะครับ 9688 นะครับ คันนี้จะเป็นปี 2012 นะครับ ตัว E เหมือนกัน 1.5E นะครับ ราคาอยู่ที่ 249,000 บาทนะครับ คันนี้เลขไมล์จะเยอะนิดนึงนะครับ อยู่ที่ 220,000 กิโลนะครับ ก็จะมี ไฟนะครับที่อาจจะต้องปรับสภาพใหม่นะครับ มีขุ่นๆนิดนึงนะครับ แต่ก็ภาพโดยรวมนะครับถือว่า ดูดีเลยสีสวยนะครับ ไม่มีต้องเก็บสีเนาะ นะครับ ด้านในนะครับ ก็ทำเบาะมาใหม่เลยนะครับ ตกแต่งลายเป็น VIP เลยนะครับ ลายตารางนะครับ ก็น่าจะหุ้มเบาะมาใหม่นะครับ ภายในก็ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยเปื่อยรอยขาดนะครับ ผ้าหลังคานะครับ ไม่มีรอย ช้ำแต่อย่างใดเลยนะครับก็คันนี้นะครับ เลขไมล์เยอะแต่สภาพถือว่าสมบูรณ์นะครับ ไฟแท้เดิมโรงงานนะครับคันนี้ทะเบียน 9688 นะครับ กระจกเดี๋ยวติดฟิล์มให้ใหม่เนาะฟิล์มยังไม่ติด คันนี้เปิดอยู่ที่ 249,000 บาทนะครับ คันต่อมานะครับ คันนี้เป็นรุ่น J นะครับ ก็จะแตกต่างกับรุ่น E นิดนึงนะครับ ก็ตรงที่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ อาทิเช่น กระจกพับไฟฟ้านะครับ กระจกพับไฟฟ้าแล้วก็เป็นการปรับ กระจกนะครับ ข้างนิดนึงเท่านั้นเอง แล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ อาทิเช่น คิ้วข้างประตูนะครับล้อแม็กนะครับ รายละเอียดไม่เยอะนะครับ แต่ว่าราคาแตกต่างกันอยู่ประมาณ หมื่นถึง20,000นะครับ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ก็เบาะก็ค่อนข้างดูดีเลยนะครับ พวงมาลัยไม่มีการแตกลายงานะครับ หัวเกียร์นะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ คันนี้นะครับก็สีบรอนทองนะครับ บรอนทองเนาะก็ สำหรับ ใครที่ชอบ สีแบบดูมีเงินมีทองนะครับ ก็มีได้เลยนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 239,000 บาท คันนี้ก็จะผ่อนอยู่ที่ 4,000 กลางๆ จนถึง 5,000 นะครับ คันนี้ ก็ได้ยางใหม่เนาะนะครับ มีสปอยเลอร์หลังให้แล้วนะครับ คันนี้ พร้อมไฟเบรกรุ่นที่ 3 เนาะนะครับ คันนี้ก็แอบโฉบเฉี่ยวมานิดนึงนะครับ รถ eco car นะครับ ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 นะครับ ก็จะมีตระกูลของอเมร่านะครับคันนี้นะครับ คันนี้ก็ผ่อนไม่แพงนะครับ คันนี้อยู่ที่ 2,000ไม่ใช่ 239,000 บาทนะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ 4,000 กลางๆ เท่านั้นเองนะครับ รถปี 2013 นะครับ สีน้ำตาลนะครับอเมร่าตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น แอร์ดิจิตอลแล้วนะครับ เป็นรุ่นกลางๆแล้วนะครับ คันนี้ก็จะเป็น สตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ แล้วก็เป็นแอร์ดิจิตอลวิทยุ CD นะครับ เบาะภายในสีดำเนาะอเมร่าก็ตอบโจทย์เลยความที่ว่าเขากว้างนะครับ ตอนที่เป็นรถ eco car ที่กว้างที่สุดนะครับ ด้านหลังดูสิ นั่ง 180 สูง 180 นี่นั่งสบายๆเลย เขาไม่ติดนะครับ ก็อเมร่าถือว่าเป็นรถที่ทนนะครับ ถ้าไม่เคยติดแก๊สเนี่ยรับรองได้ว่าทนแน่ๆนะครับ รถเราไม่มีการติดแก๊สทุกคันอยู่แล้วนะครับ ก็ราคา 300,000 นะครับ ก็จะมีหลายรุ่นเลยคันนี้จะเป็นอเมร่านะครับ ปี 18 นะครับ 339,000 บาทนะครับ นิสสันมาร์ชนะครับ2ปี 2018 ราคาอยู่ที่ 315,000 บาทนะครับ นิสสันมาร์ชคันนี้สีขาวนะครับ ปี 19 ราคาเริ่มต้นที่ 329,000 บาทนะครับ เราเจอรถ VIOS อีกคันหนึ่งแล้วนะครับ VIOS เนี่ยก็เป็นรถที่ผมแนะนำจริงๆ เพราะว่าอัตราเร่งดีนะครับ เครื่อง 1 NZ เนี่ยเร่งดีเลยนะครับ ผมใช้อยู่ น่าจะเป็น 10 ปีเลยคันนี้ก็คือไม่มีการ ต้องซ่อมเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นปี 2011 นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 259,000 บาทนะครับ เลขไมล์อยู่ที่170,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ คันนี้ก็ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ทำสีล้อแม็กสีน้ำตาลมาให้ใหม่นะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้เราติดฟิล์มเพิ่มให้เนาะ ฟิล์มน่าจะ ลอกออกนะครับ เพราะว่าฟิล์มน่าจะหมดสภาพนะครับ ก็คันนี้ทะเบียน 1029 นะครับ ใครหา VIOS นะครับไว้วิ่งกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถทักมาหาน้องเอกได้เลยที่เบอร์ 0804409997 นะครับ ตอนนี้เรามีแคมเปญนะครับของไฟแนนซ์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็อยากให้ท่านทักมาสอบถามก็ยังดีนะครับ ถ้ายังไม่มีเวลาเข้ามาดูทักมาสอบถามก็ยังดี หรือถ้าท่าน มั่นใจใน แบรนด์เพชรยนต์นะครับ ก็สามารถ จองเข้ามาแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ถึงหน้าบ้านของท่านนะครับ แล้วก็เราก็มีบริการส่งด้วยรถสไลด์ทั่วไทยด้วยเช่นกันนะครับ ในราคาพิเศษเลยนะครับ สมมุติว่าส่งทั่วไทยจนถึงเหนือเนี่ยราคา 20,000 บาท เราก็มีส่วนลดพิเศษให้ท่านนะครับ อาจจะ 50% นะครับ ก็ โทรมาคุยโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ก็ขอขอบคุณ ที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ